ทุกท่านเลยครับวัน
เอาหวัดดีเจหวัดดีเจ
วันนี้อยู่กับเอ่อพี่ปื้มของเรานะครับ เรามาเล่นใหม่ครับออนไลน์กัน
เจหวัดดี หวัดดีเจหวัดดีเจ
ก็ผมก็ได้เล่นไปเออสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
หวัดดีเจหวัดดีเจ
บัวขาวบัวขาว
โอ๊ย ฟัก
บัวขาวบัวขาวบัวขาวไม่ใช่ไหม
ลูกบัวขาวเหรอลูกบัวขาว
ไป ตัดตัดไม้กัน
เดี๋ยวได้ได้แป๊บนึง
เอ้ยเดี๋ยวขอครับเตียงนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวขอผมขอครับต้มครับแป๊บ
ถ้าไม่มีเตียง
ไปกันเลย
บ้านก็สร้างมานิดนึงแล้วเนาะ
เอาละครับ อะไรเจอกันอะไรของมึง วันนี้พี่ต๊อดของเราซัดไปเจ็ดเม็ดครับ
เงียบเลย แม่งมืดแล้ว เดี๋ยว เออตัวเองตัวเอง
เช้ายังของมึงอ่ะ อ่ะอ่ะเอาเลยนอนดิ
นอนแป๊บ
นอนแล้วลุกขึ้น
กำลังหลับ
เอ้ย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 ยา ไอ้ต๊อดมันตี เฮ้ยพวกไอ้ปื้มไอ้ต๊อดมันตี กูนอน
เดี๋ยวมันกำลังจะหลับซอมบี้มาแล้ว
กูอัดคลิปลง YouTube อยู่
เอ้ยขอขอไอ้นั่นอยู่เดี๋ยวขออะไรมาปิดประตูบ้านแป๊บ เดี๋ยวซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เดี๋ยววอซีวอซี
มองไม่เห็นว่ะ
วอซีวอซีวอซี
มองเห็นวะ
ต่อยกับซอมบี้เออมาแล้ว
เข้ามาเพื่อน ขอเวล
เออ เดี๋ยวหาอะไรปิดบ้านก่อนเถอะ นะจ๊ะ หาอะไรปิดบ้านก่อนเร็ว
เฮ้ยหิวอ่ะ กินเนื้อซอมบี้เป็นทับก่อน
เออเออ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน ฉันจะตายแล้วนะตัวเองตายให้มันเช้าอ่ะ อยู่ไหน หลุด
เอ้ากูกดแบบเนี้ย เพื่อนผมหลุดนะครับ เข้าใหม่ได้ครับไม่เป็นไร
คันคัน
เพื่อนเข้ามายังเพื่อน
แป๊บนึง
เพื่อนเข้ามาแล้วใช่ไหม เห็นชื่ออยู่
เอ้ยไปนั่ง
เอาละครับของ อยู่ไหนฮะมืดไปหมดแล้วฮะช่วงนี้
เอาจะหลุดอีกแล้ว
เพื่อนผมหลุดครับ แต่ว่า
เน็ตไม่ดีต้องเข้าใจนะตัวเอง
เน็ตไม่ดีนะครับ พวกนั้นก็ตามหาอะไรของเขาไม่รู้ครับ
ปลาน้อย
เด็กเสื้อดำมันเล็กสุดเลยนะเจ๊หาปลามั่งกัน
เขาหาปลากันนะครับเนี่ยครับ
โอเป็นเสา
เขาหาปลากันนะครับ กับน้ำท่วมฮะต้องเข้าใจ
ก็ไม่มีอะไรมากนะตัวเองเข้าเข้า
คนหลายใจ
เดี๋ยวแต่ตอนนี้มันมืดมาก
มันมากอ่ะ คือแบบ สวัสดีเพื่อนเอ้า เอ้ยบัวขาววะล่ะบัวขาววะล่ะเอ้ยปื้มใจเย็น เพื่อนผม เพื่อนผมแบนหมดครับ ปุ๊บปูหู ปุ๊บ อุ้ย เฮ้ยเพื่อนใจเย็น
อยู่ไหนวะ
ตีบัวขาววะล่ะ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  เฮ้ยนอนนอนด้วย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย อาจจะ เดี๋ยวคุณจะตายแล้วใจเย็นดิ
ตายเลยตายเลย
มองไม่เห็นว่ามันมืดจัดอ่ะ เฮ้ยป้า
เรียบร้อยครับ
เกิดในบ้านได้เวลา เอาเวลาบัวขาวเวลาบัวขาวเอ้ยทำไมตาไวจังวะ เอ้า
เปอร์เออหลุด
แล้วแต่ กูผมหลุดครับ
แบตจะหมดแล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวมา
เฮ้ยเดินถึงถนนระวังรถนะ
เดี๋ยวกูหลุดกูหลุดกูหลุด กูหลุดกูคือหลุดกูเป็นเจ้าแห่งหลุดเดี๋ยวผมขอนอนหน่อยนะครับ
เดี๋ยวรีบๆนอนเขาจะได้พบ
เนี่ยเนี่ยมันเล่นอย่างเงี้ยมันถึงได้จมน้ำกันเนี่ยเด็กๆเนี่ย
รอก่อนรอก่อนบอกว่ารอก่อน
หงเท้าแล้วครับ อาจารย์
สองคนนี่แหม
บ้าน
คือป้าบึ้มครับ
บ้านบึม
เฮ้ย คือป้า
ไฟ ไฟไฟเข้าไปโอ้โห
แล้วคุณพี่อยู่ไหนครับ
creeper creeper
คุณพี่อยู่ไหน
ฆ่ามันเลย
มึงอะอยู่ไหน เฮ้ยคือเปอร์ว่ะ น้องเปอร์น้องเปอร์น้องเปอร์บึ้ม
ตาย
ได้ห้าแล้วครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับอ่าถ้ากดครับตะไคร้ครับกดแล้วก็แชร์ด้วยครับ